ครับกลกรรมนะฮะกลกรรมช่วยกันปักให้ทั่วๆนะครับ
ถือว่า วันนี้นะครับพวกเราได้
ร่วมกัน
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับใน กองบุญกองกุศลครั้งนี้นะครับซึ่งถือว่าวัตถุมงคลที่จะสร้างครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับที่จะเกิดขึ้นกับชมรม สมาคมอะไรนะ สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยซึ่งวันนี้ก็อุ่นหนาฝาคั่งนะครับถือว่าเป็นงานที่พี่ๆน้องๆนะครับมากันทั่วสารทิศ
เวียน เวียนซ้ายไปเลยนะครับเวียนซ้ายไปเลยจะได้ไม่ชนกัน
นะครับ
นะครับ
หมุนไปทางเดียวกันครับหมุนไปทางเดียวกัน
หมุนไปทางเดียวกันนะ
จะได้ไหม
เวียนซ้ายไปเลยนะครับจุดแล้วเวียนซ้ายเข้าไปนะ
ระวังด้วยนะครับข้างใน
ครับ ระวังดอกธูปฮะเวลาเอื้อมมือไประวังดอกธูปกันสักนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้รู้ครับว่าใครของขลังหรือของไม่ขลังพกอะไรมา
<laughs> ใครใครใครจะลองก็ได้นะครับ ครับซึ่ง ในการจุดธูปหางก็ถือว่า เป็นการจุดธูปนะฮะ อัญเชิญเทพยดาทุกๆท่านทุกๆพระองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก มาเพื่อที่จะมารับเครื่องสังเวย ที่พวกเรา